สปูนนี่คีย์สโตร์ จำหน่ายคีย์ออริจิ้นและสตีม ส่งเร็วทันใจ และบริการสมัครไอดีเกมเซิร์ฟต่างประเทศและเติมแคชต่าง ๆ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
อีโวครับผมวันนี้เราอยู่กับคุณ คุณอะไรนะ คุณอะไรคุณอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหอย่าลืมบอกชื่อตัวเองด้วยนะครับเออ โอเคโอเคมา one two three four สวัสดีครับผมวันนี้ผมไซเบอร์กับเกม Ark Survival Evolved ผมกับคุณ
วิสัทเฟิร์สครับผม
และก็
ออบรัดไนท์ออบรัดไนท์
อ่าโอเคครับผมวันนี้เราจะจับไดโนเสาร์ตัวใหม่ครับผมก็คือกิก้าโนซอรัสนะครับ
ตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่กว่าไอ้ที
ครับ
ได้ครับ
เล็กเนาะ
ใหญ่กว่าทีเล็กนะครับ
เออ
อ่ามีการปิ้งเนื้อกันเกิดขึ้นนะครับผม
มีคนหิวมีคนหิวมีคนหิว
เสบียงเสบียง
อ่ามันอยู่ข้างหน้าเรานะครับผมน่ะน่ะ
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
นั่นแหละนั่นแหละเราเราจะมีแผนคือเราจะยิงลูกลูกดอกยาสลบผมจากหน้าผานะครับ
โอ้โห อืมไป
ไปกันเลยครับ
ก็ฟู
อย่าอย่ามีใครลงไปข้างล่างอีกนะครับผม
อ่ะ
โอ้
<laughs>
นกตายมาแล้วครับเออเอา landing ครับ
อ่ะ landing landing
ตัวโคตรใหญ่อะ เดี๋ยวมันติดมันมันติดหรือเปล่าครับมันติดหรือเปล่า
โอเค
ติดอะไร
มันติดหรือเปล่าฮะตอนนี้
ไม่รู้ครับ
โอ้ยยินนกหมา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 
มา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 
เอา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 
หมาหมา อ๋อนกนกนกกูนกกูนกกู
กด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 เจไว้พี่กดเจไว้พี่กดเจไว้
อะไรวะอะไรวะ อยู่อยู่ดีๆก็อ่าน้ำน้ำก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ครับ
เออ
เออระวังไปยิงโดน
มันยิงข้างบนนี้ได้ไหมเนี่ย
ระวังยิงโดนนกนะ
โอเคเรียบร้อยครับ
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยใช่ไหม อ่ะ
นั่นน่ะผมว่ามันติดมัน
อ้าวนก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 ตูนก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 ตู
กด เออ
<laughs> โอเคยัง
นกตู
<laughs>
<laughs>
เออ
โอเค
แหมตลอดเลยพวกเนี้ยจะจับตัวอะไรมันก็อือหือ
อ่ะ อ่ะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อ่าครับตรงเนี้ยนะครับ
อ่าโอเคเราจอละ
เราเห็นเราเห็นเป้าหมายแล้วใช่ไหม
เราเห็นละเราเห็นละ
อ่าโอเคครับผมอันนี้เป็นปืนครับผมปืนยาสลบนะ
อ่าลองเน็ก นะ ยิงตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้ครับ
อ๋อเอายิงแม่ง
มันจะมันจะถึงเหรอ
มันจะได้ครับ
ถึงว่าวะ
ถึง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 
นี่เนี่ย
หัวหัวมันสั่นเปล่า เฮ้ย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 
เฮ้ยมันมานะเฮ้ยมันมามันมามันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มันมามันมามันมา
ว่ะมันมาแล้วว่ะ แสดงว่ามันมันโดนโอ้ยิงหางแม่ง
เฮ้ยมันมา
อ่ายิงห่างไปเลยครับผม
เลย
เออ
เออ
ปืนนี้ค่อนข้าง reload ค่อนข้างนานครับทุกคนอยู่ไหนครับเนี่ย มานี่มานี่มานี่ตรงตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใกล้ใกล้ใกล้สุด
อยู่ ยิงหัวมันได้ไหมเนี่ย
ห่างนี่แหละ
ในเมทัลเกียร์มันยิงทีเดียวไอ้นั่นเลยสลบเลยอ่ะ ยิงหัวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออล่วงล่วงล่วงอ่ะยิงยิง
อ่า
ล้มล้มยังยังยัง
อ่ะ ยังโอ้โหแม่ง
อย่าว่าจะล้มเลยครับ
เนื้อโคตรหนา
ข้างหลังมีอะไรไหม
มันยังดิ้นอยู่เลย
เออเอายิงเข้าไป
เอายิงเข้าไปครับ
ยิงไปยิงไป
ไหนไหนม็อบม็อบรัดไหนไหนไหนหอกของคุณอ่ะ
นะ
นี่แน่
เอออย่าอย่าอู้ฮะอย่าอู้ช่วยกันฮะ
เอาจริงดิ
เฮ้ย เอายิงสิครับ
ยิงแล้วยิงแล้ว อืม
อ่ะยิงเข้าไป
ข้างหลัง
ช่วยช่วยกันยิงครับ
ช่วยกันยิงตัวนี้มันค่อนข้างตัวใหญ่
ไม่ค่อยเห็นเป้าอ่ะ
กดกดชิปแล้ว
หลับยังวะ
ระวังนะระวังระวังลื่นลื่นลื่นตกนะครับผมระวังลื่นลื่นตกนะ
ตายแน่ เฮ้ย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 
คาน
โอ้ยอะไรวะ
มันมันขยับมันขยับ
คานไปยิงได้ไหมเนี่ย นี่แน่ หลับสิเฮ้ย
อื้อ
ไม่หลับครับไม่หลับครับ
ผมแม่ง แม่งล่วงยาก
ระวังโดนพวกเดียวกัน
เห็นแต่หางเนี่ย โดนพวกเดียวกันแล้วมันจะหลับปะวะ
พวกเลย
หลับสิ
หลับดิ
เอาหลับวะ
เนี่ยไซเบอร์ยิงติดติดหินน่ะเห็นเปล่า
เออไซเบอร์ยิงติดหินนี่หว่า
ยิงติดหิน
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
นี่อ่ะนี่อ่ะเนี่ย
เนี่ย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 ดูข้างล่างเนี่ย
เออดูข้างล่างเลยเนี่ย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยอะไรเห็นกันสองตา
ไม่เคยไม่มีเห็นไหมข้างข้างหน้าไม่เห็นมี
เออ มันจะหล่น
ว่าไปเออแดงๆนั่นไม่ใช่นั่นดอกไม้เออ
เลือด เลือดแม่งเป็นแสน
เหลือ อ๋ออ๋อยิงเข้าไป
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปช่วยกันสามคนนะครับ ใครอยากทำแข่ง
นี่เนี่ย
เพราะว่าที่ขี่ผมค้าไปแล้วนะครับ
เออโอเค
อืม
อืม
มันต้องหลับแน่นอนครับ
เมื่อไหร่มันจะหลับวะเนี่ย
ล้มดิเฮ้ย
ไปล้มเนี่ยเฮ้ย
ล้มถ้าจะได้แล้ว
ไม่ล้มเดี๋ยวกูเลียนะเว้ย
เอะ
โอ้โห
กูเลียจะให้ล้มเลย แม่งเจอสายเถื่อนหน่อย
อืม
อ๋ออ๋อ
เอาเข้าไปครับผม
อื้อหือล้มยากมาก
ยิงดิ
ถ้าเป็นแบบเออถ้าเราไปไปข้างล่างนี่คงไม่ไม่ไม่ไหวอะครับ
ยิงไปกี่ดอกแล้วเนี่ย
เป็นศพอะแน่นอน
แน่ครับ
เละมันกัดแรงพันสองเลยมั้ง
มันใหญ่กว่าทีเล็กนี่หว่า
ใหญ่กว่าสองเท่า
พี่เต้เรามีสามร้อยอ่ะ
กัดแรงกว่าสองเท่า
อ่ะ เอาเฮ้ย reload เดี๋ยวเฮ้ยเออ เอายิง
ไม่ต้องห่วงวันนี้เราเอาลูกกระสุนมาเยอะครับ
เออคนละร้อยกว่า
พอมาสองร้อยกว่าครับ
พอป่ะวะ
พอพอพอต้องพอ
ต้องพอ
พอนะ
ต้องพอด้วยนะ
<laughs> ต้องพอถ้าไม่พอต้องบินกลับไปเอาเลยเนี่ย
<laughs>
โอ้โห วาง ender chest เลยเด้
เรามี WopLastNighTV ผมก็ของเอามาเยอะครับ
เอามาเยอะอะไรจะหมดแล้วเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้ว
วาง Ender Chest เนี่ยจะได้เอาไปใส่กล่องตรงนั้น
ทุย
อ่าเยี่ยมมาก
คนละเกมเนี่ยโอ้โทษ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 
ไม่หลับเว้ย
เออมันล้มยากจัง
เลียดิเข้าไปเลีย
เรียเรีย
เข้าไปก็ตายดิ
แล้วก็เข้าไปเลียไงเลียจะได้ล้ม
เดี๋ยวนะรู้สึกระแวงหลังยังไงก็ไม่รู้
<laughs>
ไม่เผื่อเผื่อแบบ
เออ
มีตัวอะไรโผล่มาปุ๊กอู้
ไม่มีไม่มีไม่มีดูให้อยู่
เด้งตกไปนี่ฮาเลยนะ
ไม่มีไม่มี
เออ
เอ้ยมอง
โอ้
เห็นไอ ตัวไอ้บอมแล้วคิดถึงไอสัตว์โลกอมตีนว่ะ
มันตีนอะไร
เขียวทั้งตัว
อุ๊ย
นึกว่าเห็น
ไม่ใช่สล็อต
เห็นเห็นตูดบ๊อบแล้วคิดแล้วคิดถึงมันกันเก่าอีก
ชิบหายแล้ว
ฮะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อุ้ย
เออ
เหลือสิบดอกมึงจะล้มยังเนี่ย
หลับอีดีอีดอก
มีเยอะมีเยอะ
อุ้ย อุ้ย
มีเยอะมีเยอะ
เมื่อไหร่เมื่อเมื่อไหร่จะหลับวะเนี่ย
อ่ะล้มแล้ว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 
เฮ้ยหลับแล้วล้มแล้วล้มแล้วเว้ยล้ม
โอ้โ
ล้มแล้วเว้ย
แล้ว
ห
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ล้มแล้วล้มแล้วครับ
ล้มแล้วย้ายย้ายลงย้ายลง
อ่า
อ่ะ
เอนกเอบินได้ครับไป
อ่าปลาเทพซาศูนย์ศูนย์เจ็ด อ่าบินลงมา
มีตัวอะไรป่ะ โอเคไม่มีครับปลอดภัย
ล้มแล้วครับล้มแล้วครับ
เจ็ดนาทีอ่ะ
บอกว่า
เจ็ดนาที
สามคนยิงกันเจ็ดนาทีอ่ะคิดเอาแล้วกัน โหแม่ง โอ้ย โผล่แต่หางว่ะ
เอาละครับผมตอนนี้อ่าเรามีคิมเปิลกินโน
ตื่นไวป่ะ
มันมันมันไม่กินคิมเปิลอันนี้ครับมีเนี่ยมือเนื้อน่องไหม
โอ้โห
มีอันเดียว
สองสองหมื่นหกอ่าอ่า necrotic วางไว้
มันไม่กินคิมเปิลเลยโอ้โห
อ้าว
เริ่มลดโอ้โหโคตรเร็ว
เดี๋ยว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 
โอ้โหโคตรเร็วเลย
มีเนื้อไหมมีเนื้อไหม
ไซไซเบอร์ดูดูเลเวลมัน
เท่าไหร่วะ
โอ้
ยี่สิบแปด
ยี่แปด
ยี่สิบแปด
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ก็ว่ามันล้มยากจัง
เออแม่งโคตรนานอ่ะ
โอ้โหครับ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
โอ้โห
มันตื่นไวนี่หว่า
โอ้โหตื่นไวด้วยนะ
โอ้โห
ตื่นไว
เหี้ยเลย
มี มีอะไรให้มันบ้างวะเนี่ย
เอาคิมเบิลนั่นมันกินป่ะ
อ่าไม่กินครับมันกินคิปเปิลของไอ้อะไรนะเนื้อ ของไอ้นก
เนื้อสดใช่ไหม
นกเออไอ้นกใหม่อ่ะ ไข่ไอ้นกใหม่อ่ะเออ
อ่ะเอาไฟ เอาไฟเบอร์มันให้กินไป
อ๋อ
ไปเบอร์กิน
เอาไฟเบอร์ให้แม่งกิน
เอาเอามีอะไรใส่ไปเถอะเออ
มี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 
ใส่ไปก่อน
มีเนื้อมีเนื้อเอาให้ให้แป๊บ
เดี๋ยววิ่งหาเนื้อก่อน
อืมเอา
ไอ้แถวไอ้แถวเนี้ยเจอตัวอะไรก็แทงๆไปเถอะ
แทงๆไปยิงไป
แทงๆไป
ฮึบ
โอ้เดี๋ยวผมจะเฝ้าเรื่องอ่าค่าค่านิ้มเอง
necrotic นะ
อ่า
เฮ้ย
มาแล้วครับ ถ้ามันจะรวดเร็วขนาดนี้นะครับผมรวดเร็วเป็นสายฟ้าเลยครับ
อยู่ไหนวะ
มันตื่นไวมากเลยใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ตัวมันใหญ่
ต้องใช้ narcotic สองพันอันนะครับผมบ๊อบมีไหม
มี ร้อยกว่าแล้วก็หมดแล้วมั้งน่ะ
ถุย
<laughs>
โอ้โห
ตายแล้วคุณเฟิร์สทำไงดี
บินกลับไปเอาเหรอ เราไม่รู้ว่าตัวมันเป็นยังไงไงเดี๋ยวรอบนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยได้ ใช่ไหม
ได้ต้องได้ต้องได้รอบนี้ต้องได้นะฮะ ตรงนี้รอบนี้ต้องได้เลยครับแต่ค่อนข้างจะนานเราเราจะคัดกันก่อนไหม
อืมก็ได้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 
ได้อยู่
นะครับเดี๋ยวเราคัดคัดกันก่อนครับผมเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราค่อยรายงานสถานการณ์มาเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับ
เฮ้ย อ่าฮะ
เพราะตอนนี้ก็เป็นช่วงกอบกอบโกยทรัพยากรแล้วเอามาเลี้ยงให้มันกันก่อนนะครับผม
โอเคโอเค
อ่ะให้คุณเฟิร์สนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อ่าบ๊อบ บ๊อบไปหาไปหาเนื้อมาครับผมคุณเฟิร์สเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะที่บ้าน narcotic ไม่มีแล้วบ๊อบมีมีมีไหม
narcotic เหรอ
narcotic
เออ
ไม่มีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งหน้าที่กันครับผมเอาละเดี๋ยวตอนนี้คัดก่อนครับผม
โอเคป่ะ
สถานการณ์ตอนนี้ครับเราอ่ามี narcotic นะน่าจะพอนะ เนาะ น่าจะพอครับ
องค์เท่าไหร่อ่ะ
อ่าไม่รู้เหมือนกันไม่นับครับ
เอา
แล้วก็อ่าเนื้อเนื้อน่องค่อนข้างจะเยอะเนาะ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ของทุกคนรวมกันแล้วใช่ไหม
แต่มัน เอามารวมแล้ว
เออของทุกคนรวมกันแล้วเนี่ย
ทุกคนรวมกันเอามายัดตรงนี้หมดเลยใช่ไหม
โอ้โห กินกินไม่พอด้วย
น้ำหนักลงไปครึ่งหนึ่งเลยครับผมอันนี้ใช้ทั้งชีวิตเลยนะอย่าอย่าให้มันได้ลุกนะ ไม่งั้นนี่แบบโอ้โหน้ำตาไหลอะ
ยิงกันมาเจ็ดนาทีอ่ะสามคนอ่ะ ถ้าถ้ายิงคนเดียวก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เออประมาณนั้นแหละครับ
โอ้โหแล้วดู taming taming เนี่ย
โอ้โห
ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะเนี่ย
ยังอีกยาวนานครับผมเราก็ตั้งแคมป์มาอยู่ตรงนี้แหละครับ
นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
นาน ตั้งแคมป์
อ่าตั้งแคมป์มาอยู่ตรงนี้แหละครับผม
แม่งตั้งแคมป์แม่งตรงเนี้ย
โอเค
เออตั้งแคมป์แม่งเลย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะรายงานสถานสถานการณ์กันต่อไปครับผมคัดเลยครับ
ครับผม
เอาละครับผมเรามาดูความคืบหน้ากันต่อครับหลังจากที่แบบรอโคตรนานครับ
นี่ รอแม่งโคตรนานมากอ่ะ
สร้าง เออสร้างบ้านเสร็จไปแล้วครับ
นี่ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วมั้ง taming เนี่ย
อ่านะครับ โคตรนานจริงครับ
อ่ะดูของเนี่ยเนี่ยโอ้โหเนื้อเน่า
นาน นานพอๆกับโมซาเลยเนี่ย
อาจจะนานกว่าด้วยซ้ำ
น่าจะนานกว่าด้วย
แล้วก็ค่า taming มันลดเร็วมาก เร็วเฮี้ยๆนะฮะ
อืมสร้างบ้านเสร็จไปหลังหนึ่งพร้อมแปลงอุตสาหกรรมด้วยเนี่ยแม่งโอ้ยคิดแม่งโคตรนานอ่ะ
อ่ารถอีกแล้วรถอีกแล้ว
narcotic เรียบร้อยครับตอนนี้ครับ
เออ ป่ะ
โอเคเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเรามาแสดงความคืบหน้ากันต่อไปแล้วกันนะครับ
ไป
เนาะ
เออเออไปไป
อ่าอ่า
ต้องรอกันอีกนาน ที่ โอเคผมตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมก็หลังจากที่ผ่านข้ามข้ามวันข้ามคืนไปโคตรนานครับมีการกด ดับเบิล ยู วันเกิดขึ้นนะถุยไม่ใช่นะครับ
<laughs>
ก็อ่าอะไรนะ กิก้าโนสลัดครับผมได้แล้ว
เออ ใกล้ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้ว
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงละ
ใช่ครับ
ผ่านมาสี่ชั่วโมงได้แล้วเนี่ย
ตั้งแต่ตีหนึ่งครับผมยัน
เออ
จะหกโมงเช้าครับ
เออใช่
ใกล้จะหกโมงเช้าในโลกจริงนะในโลกจริงนะไม่ได้เกี่ยวกับในเกมนะ
เออ ประมาณสี่ชั่วโมงละ
อันนี้เซิร์ฟเวอร์คูณห้านะครับผม
เออนี่ขนาดคูณห้าเนี่ยแม่งโคตรเยอะอะ
เซิร์ฟเวอร์นี้คูณห้านะครับ
โอ้ถ้าไม่คูณนี่แม่งเป็นทั้งวันน่ะ
ประมาณสี่วันได้มั้ง
วันสองวันเออประมาณนั้น
เออน่าจะได้อยู่
มันต้องทำอะไรอ่ะ
คือแทบจะไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
แค่ไม่ต้องทำอะไรอ่ะแล้วก็แบบค่าข้อมูลมันลดเร็วมาก
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยค่าความมึน
คือคือว่าถ้าไม่สร้างไอ้บางกอกติกอินดัสเทรียลเลยคงไม่ไหวอะฮะ
อืม
นะเออ
<laughs> คนอีก เดเตียว <laughs> เนี่ยมันจะเป็นบ้านตรงนี้เลย
เออเป็นบ้านไปแล้วครับผมเอออยู่กันไปอยู่กันมาครับผม
เออนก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 
เฮ้ยนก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 
นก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 
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ยิงว่ะ
เออเอ้ยติดบั๊กว่ะติดบั๊กว่ะ ชิบหายแล้วคุณเฟิร์ส
โอ้โหแม่งบินกันอ่ะอ้าว
ยิงไม่ถูกอ่าได้แล้วโว้ยนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ้าวได้แล้วเว้ย
อาชีพเมนต์อ๋อคุณเฟิร์สครับผมมีผมมีของอะไรให้ช่วยหน่อยครับ
อ๋อ ครับผม
เอาที่ขุดเอาที่ขุดในในบ้านมาให้ผมหน่อยครับ
เอาที่ขุดในบ้านเหรอ
เออแล้วก็เอามาช่วยเฉาะก้อนหินก้อนนี้หน่อยครับผมเดินไม่ได้ครับ
โอ้ เอ้ยมีที่ขุดอยู่เนี่ย
อ่าขุดให้หน่อยครับ
ก้อนหินก้อนไหนวะ
ครับ ก้อนเนี้ย ติดนะครับเดินไม่ได้ครับ
มันหิน มันขี้
เอ้ยอย่าเพิ่งดูดิขอดูด้วย
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
อ้าว ทำไมตอนจับมันเลือดมันสามแสนตอนนี้ตอนนี้เลือดเหลือแสนเดียววะ
หาผมหน่อยครับ ผมติดครับ
โอ้เลือดเหลือแสนเดียว
อ่า
เออ
อยู่ไหนอยู่วะ
นกไหนไม่รู้แล้วครับไปไหวมันติดนะครับ
อ้าว เดินตรงไหนวะ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยมันโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยมันโดนอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
เฮ้ยกีก้าโดนอะไรน่ะ
ไหนไหน
เดินไม่ได้เฉย
ติด
ไม่ไม่ไม่มันโดนอะไรตีอยู่นั่นน่ะ
ติดบั๊กหรือเปล่า
อ๋อมันฉี่เปล่าเฮ้ย
ไม่มันติดไฟอะไรน่ะมันโดนอะไรอยู่นั่นน่ะ damage อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอามันออกมาเอามาเอามา
โดนโดนทีละสิบ
โดนเลยนะ
โดนทีละสิบ
เฮ้ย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 
เฮ้ยระวังมัน
คุณเห็นไหมอ๋อโดนนกกัดครับเห็นไหม
อ๋อโดนนกกัด
นกมาติดขาเลยเห็นไหม
อ๋อ โอเคโอเค
ไหนนกวะ
อ่าบินบินก่อนบินก่อน
อะไรนี่ครับ
หานกก่อน
โอ้โหไม่ยุ่งยากชิบหายเลย
นกมันอยู่ไหนวะ
อะไรวะเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
นกนกนก เดี๋ยวก่อนครับมันเลือดเลือดมันเป็นแสนครับผม มันลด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 สิบผมยังยังไม่เป็นไรครับตอนนี้หาที่ขี่
เออรถทีละสิบ
ที่ขี่นะผมกินนอสลัสนะครับ
ไหนวะนก มันโดนไฟหรือเปล่า
อ้าว โดนไฟหรือโดนนกโดนไฟว่า
โดนไฟเปล่า
โดนไฟ
อ๋อชิบหายแล้ว
เออมันโดน เอาเฮ้ยเฮ้ยมันเดินเนี่ย
เออ
โอเค ใช่ใช่มันโดนไฟ
ดูดูค่าความโกรธหน่อยมันเท่าไหร่ละ
อ่าเรียบร้อยครับ
อ่ามันวิ่งไปนู่นเลยว่ะ
วิ่งไปแล้วครับ
เอาเทพซากู
รู้สึกว่า เอช พี ของมันเนี่ยโดนอะไรไม่รู้อยู่ครับโดนค่าสแต็กอยู่นะเห็นไหม
โดนไฟอ่ะเมื่อกี้
โอ้ครับเลือดของมันมีอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งแสนกว่า
เอชพี หนึ่งแสนกว่าครับแต่ทำไมตอนจับมันมันสามแสนวะ
ประมาณสามแสน
เออสามแสนเลย
ก็เต็มแล้วอ่ะ
ดูไอ้ข้างๆเลือดอ่ะมันจะมีคำว่าไอ้มันจะมีเป็นแดงๆอ่ะถ้ามันเต็มนะแม่งกัด
อ่าผมขอถ่าย screenshot มันก่อนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยแล้วทำไมมันวิ่งวะอ๋อขี่กันอยู่ใช่ไหม
ไซเบอร์ขี่อยู่ไง
คิวคิวคิว
อ๋อโอเคโอเค
คิวคิว
มามามา
หันหน้ามาดิเฮ้ย
ไฮ ไฮไฮ อ่าบินมาแล้ว
อ่าอ่า หันหน้าทางนี้ดิเฮ้ย เออ ทางนี้ดิ
อ่าฮะ
<laughs>
ทางไหนวะ
หันทางไหนไม่ใช่หันทางตรงข้ามไอ้เหี้ย
มันหันทางไหน
กดอัลติเนตเลย อ่าโอเคได้แล้วเนี่ย
เออกด กดอาจจะ ไม่ก็กดเคอ่ะ
ก็หันหน้ามาจุกร
อ่าเรียบร้อยผม
ู เราไปดู
นี่ถ่ายรูปแล้วใครอยากเห็นไปดูที่ไอ
ความใหญ่ของมัน
stream นะผม stream นะ แคปรูปไปเรียบร้อยครับแล้วก็อ่า print screen พร้อมครับอ่า
เออ โอเค
ถ่ายไว้เลย
หันหน้ามาดิหันหน้ามาดิหันหน้ามา
ครับถ่ายไว้หลายช็อตนะครับ
โอ้โหแล้วเดินโอ้โหตัวมันโคตรใหญ่อะ
ตัวใหญ่มาก ทุกอย่างเล็กไปหมดเลยครับ
คำรามกดได้นะครับคลิกขวากดคำรามนะครับ
แล้วมันวิ่งเร็วด้วยไหม คำรามได้คำรามงอ งอ ปากเหม็นว่ะ แปรงฟันบ้างนะ
เนี่ยกัดแม่งเลย
แหม
กัดแม่งเลย
นี่เทียบกับขนาดนกนะแม่งตรงปากมันพอดีอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งตัวใหญ่มาก
โอ้โห
แหม
เอ้ย
โอเค ป่ะเป็นไง
เยี่ยสุดยอดยอดครับผม
เอาไปทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะ เอช พี ทำไมมันเป็นสีม่วงวะ มันติดอะไรอยู่วะฮะ
เอช พี สีม่วง
อ๋อ ติดค่าความมึนอยู่ครับ ค่าความมึนจาก narcotic ที่เราสะสมไว้เยอะครับ
เอา narcotic ออกเนี่ย
อ๋อ
<laughs> มันกิน narcotic ค่อนข้างเยอะครับ
เอาเอาออกจาก มึนเลย
เออ
เดินมึนๆเนี่ย
ม่วงๆนี่ไม่ใช่อะไรนะผม มันโดน narcotic นะครับ
อ่ะ
อ่าใครใครจะลองขี่ต่อไหม
อ่ะมามามา
ไหนขอดูหน่อยอ่า
อ่าชิบหายละติดติดอ่า
อ่ะให้บ๊อบขี่ก่อนแล้วกัน
นะครับ โอ้โห ลงมานี่เลื่อนรถเลยครับ
โหแม่ง
สูงโคตรอ่ะนี่ไง
โอ้โห
โอ้สัตว์
งอ
มันตัวใหญ่มาก
งอวอบ ป๋าเอ๋ สวัสดี อย่าอย่าอย่าเดินเหยียบนกนะเว้ย
โอเค ขึ้นเลย
งับแม่ง
งัดแม่ง <laughs> ว้า
มันจะมีค่าความโกรธของมันด้วยนะอยู่ข้างๆเลือดอ่ะ
เหรอ
อ๋อ โอเคโอเค
อ๋อเวลากระโดดก็ลงแล้วก็ขี่นกต่อจะได้ไม่เสียเลือด
ที่ขี่ที่ขี่ของไอไอไอตัวนี้นะ ซื้อของไม่เยอะครับผม ใช้เหล็กสองร้อยก้อนครับผม หนัง ใช้ใช้ใช้หนังใช้หนังสัก นิดเดียวครับผม แล้วก็ใช้ไฟเบอร์สามร้อยครับ ไม่
เอ๊ะ
แค่นั้นเหรอครับ เออ
อ๋อแค่
ที่ขี่ที่ขี่ครับโคตรง่ายครับ ตัวเนี้ย เออ แล้วก็เหล็กเหล็กอีกสองร้อยก้อนนะครับผม
แต่จับนี่แม่งโคตร
เงา
ตอนตอนจับไม่โคตรนานครับ
เงา
เออ
นานนะสี่ประมาณสี่ชั่วโมงได้อ่ะอ่า
ได้ครับ
มันนานมา
ที่ขี่นี่ไม่โคตรง่ายครับ เออ
อ๋อตัวแม่งเทียบกับนก
โอ้นกแม่งเป็นเหมือนเหมือนแมลงเลยอะ
ยอดสุดยอด เออแมงแมลงชัดๆยุงเป็น
<laughs> แมลง
อยู่
ยุง โอเค เราจะเอาไปไว้ตรงไหนดี
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้าน ขี่ไปเนี่ยนะ
กลับบ้านไปกลับบ้าน
เออ งั้นเอานกมาด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะขี่ให้
กด กดเจลอ่ะพี่มันจะบินตามเรามา
อ่าโอเคบินมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรากลับบ้านครับ
ปากลับบ้าน เดินไงวะ โหแม่งไกลมากเลยนะ
ให้มันตามขี่นกแล้วให้มันวิ่งตามนกดีกว่า
เออก็จริง
แต่มันจะ
เพราะนกมันบินเร็วกว่า แล้วก็ถ้าถ้าถ้าสัตว์เนี่ยสัตว์ขี่ที่เราจับได้นะครับผม ถ้าสัตว์ขี่ที่เราจับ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 ได้เนี่ย มันวิ่งมันวิ่งตามครับ มันจะวิ่งสปรินต์แล้วก็ใช้ stamina ไม่มีวันหมดครับ
อ๋อ
โอเค
อ๋อแอบฉลาด
เออใช่ใช่
อ่าลงทางหางครับ
แน่นอน
แต่ระวังมันจะติด
ไอ้นกกูอยู่ไหน
มันจะติดหินน่ะ
นกกูอยู่ไหนโอ้ยเชี่ยโดนเหยียบ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
<laughs> ไม่โดนไม่โดนเผ่าเดียวกันมันเหยียบไปได้
โอ้ ดูแผนที่ก่อนครับโอ้ละโลกเลยครับผมทำไงดี
แล้วนกกูอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> บินอยู่นั่นบินอยู่นั่น
ไอ้
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเด้
<laughs>
รอกูด้วย
ไอเทพซ่าลูกเทพ
อ่าโอเค ป่ะเทซ่ากูป่ะ
โอ้ บ้านอยู่คนละโลกเลยว่ะทำไงดีวะ
วิ่งเลยครับ แม่งโคตรไกลอ่ะ
โคตรไกล เอาว่าเลาะทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
เออป่ะ
เอาไหมเดี๋ยว
ไปไปทางทะเลอะโล่งๆดีออก
เออป่ะ
อ่าคือว่า
เฮ้ย
นะ
แต่มันว่ายน้ำช้านะ
เดี๋ยว
นะ
เอาเรียกมันสิ
มันว่ายน้ำช้า
เรียกมันสิ
ว่าเดี๋ยว
กด
เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปเก็บไว้ที่บ้านครับผมสำหรับคลิปนี้
เออ
part นี้ผมไซเบอร์แล้วก็คุณ
วิสัทเฟิร์สครับผม
แล้วก็
วับลัดในฮะไปแล้ว
นะครับผมอ่าก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อ๋อบอลโตหวดกันแล้ววะนะเอาเอาหวดเอาหวด
เนี่ย
เอาขวดนะ
ป่ะ
<laughs>
แม่งหวดไอ้เหี้ยหวดแม่งแบบ สู้ได้นะเว้ย
มีใครสู้มันได้หรอกแถวๆนี้
ไอ้เหี้ยเลย
ขนาดทีเล็กยังสู้ไม่ได้ตัวเนี้ย บอกตรง
ทีเล็กแม่งตัวเล็กกว่า
ใช่